คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้คนที่มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เดิมพันครับครบเครื่องเรื่องเดิมพันครับนึกถึงเรื่องเดิมพันนึกถึงเรานะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ที่ค่ายพารามาติกนะครับวันนี้จะ มาเล่นเกมไพ่กันนะครับวันนี้ครับจัดไปนะครับ เกมไพ่ทุกคนนะครับ เสือมังกรก็มีครับสำหรับค่ายนี้ครับบาคาร่าก็มีวันนี้ผมจะเน้นไปที่เกมไพ่ด้วยกันครับผมขอไปที่เสือมังกรนะครับ ขอจัดไปที่เสือมังกรนะครับ รอรอบถัดไปครับรอรอบถัดไปนะครับ รอบถัดไปต้องลุยนะครับเปิดเสียงสักครู่ก่อนนะครับ เสือมังกรก็จะคล้ายกับบาคาร่านะครับแต่มันจะเป็นแค่ใบเดียวนะครับ ใบเดียวเลยนะครับไม่ต้องมีใบสองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดต่อไปนะครับ
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ขอให้คุณโชคดี
ปึ๊บโอ้ยไพ่แทบขาด เอาขำอีก เอา <laughs> เมื่อกี้ไพ่แทบขาดนะครับ
เสือชนะด้วย7สูงกว่า3โปรดวางเดิมพันของคุณ
มีทุนอยู่ 6,000 นะครับจะปั้นเบาๆแล้วครับ ปั้นเบาๆไปก่อนนะครับจะเล่นไม้ละ300ไปก่อนนะครับ
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ขอให้คุณโชคดี
อ่ะจัดไปเสือ เอ้ยไอ้ dealer ไหวไหมเนี่ย โอ้โหแย่แล้วเฮ้ยสวย
เสือชนะด้วยแจ็คสูงกว่า10โปรดวางเดิมพันของคุณ
สวยสวยสวย ครับมาแล้วครับมาแล้วหนึ่งเปิดนะครับ โหเมื่อกี้เปิด10มาผมใจเสียเลยเมื่อกี้นะครับ10นี่สูงมากเลยนะครับทุกคน เอานี่ว่าแล้วแต่มาจะเปิดไพ่ผิด
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ขอให้คุณโชคดี
พวกเปิด10มาเมื่อกี้ก็แยงแล้วนะครับตรงๆเลยนะครับ ก็ขาดแค่3ตัวครับแจ็คแมมคิงนะครับ โอ้โหเนี่ยเอ้ยเสมอ
ดิวจบลงด้วยผลเสมอ โปรดวางเดิมพันของคุณ
เสมอเสมอครับ ไปทางเดิมครับไปทางเดิม อ่ะเดี๋ยวผมมายัดเสมอยัดไพ่เหมือนไปด้วยนะครับคูณค่อนข้างเยอะนะครับ
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ขอให้คุณโชคดี
ทุนประมาณ 6,000 นะครับ dealer เขาไหวไหมเนี่ย มา โอ้
มังกรชนะด้วย 6 สูงกว่า 5 โปรดวางเดิมพันของคุณ
เท่าทุนอยู่ครับเท่าทุนอยู่นะครับ เอ้ย ใส่ผิด ใส่ผิดใส่ผิดใส่ผิด
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ ขอให้คุณโชคดี
เสือครับเสือเสือเสือผมตามจากเขานี้เห็นไหมครับเนี่ยชอบปิงปองชอบหลุดมาเยอะนะครับไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เสือเล่นได้อยู่นะครับ ต่ำๆ โอ้โหโอ้โห
เสือชนะด้วยแจ็คสูงกว่า
นิ่ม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 
1 โปรดวางเดิมพันของคุณ
แบบที่บอกครับเนี่ยก็ดูจากเขาไพ่ตรงนี้นะเห็นไหมครับ ลองเล่นดูได้นะผมจะปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะถ้าอยากเล่นนะครับ มันก็ไวดีนะครับ
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ ขอให้คุณโชคดี
ค่ายนี้สนุกนะผมว่านะครับพารามาติกนะครับเกมมันเยอะเนี่ยดูรูปแบบมัน ต่างจากเซ็กซี่เยอะเลยนะครับ ต่างจากเซ็กซี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ6กินแล้ว โอ้โหเป็นไงครับ
มังกรชนะด้วย 6 สูงกว่า
6 กินแล้วสวยครับสวยสวย
4 โปรดวางเดิมพันของคุณ
เนี่ยที่ผมบอกเลยนะครับเนี่ยเล่นปิงปองตามคราวนี้เห็นไหมครับเป๊ะเลยนะครับมันก็ออกจริงด้วยทุกคนนะมันออกจริงๆด้วยนะครับ ไปเสือต่อนะครับ
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ ขอให้คุณโชคดี
มาเสือต่อครับ นี่กำไรเราขึ้นมาแล้วนะครับเราเล่นหลักร้อยกำไรหลักร้อยนะครับธรรมดา โอ้โห โอ้ยสวย
เสือชนะด้วย ควีนสูงกว่า
สวยสวยสวย
แจ็ค โปรดวางเดิมพันของคุณ
บวกมาแล้วนะครับสวยสวยสวยโอ้โหวันนี้ดวงดีอยู่ทุกคน1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เหมือนได้ทีนึงนะครับ ก็ลองดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับ
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ ขอให้คุณโชคดี
เอ้ยเอาไปไหนอะ อ้าวไปไหนครับ ไปไหน อ๋อตกใจครับนึกว่าไปไหน นึกว่าทิ้งไว้กลางทางครับ อ่ะมา มังกร dealer คนใหม่ด้วยครับใช้ไรกว่าเดิมหรือเปล่า โอเค โอเค
มังกรชนะด้วย
สวย
แจ็คสูงกว่า 2 โปรดวางเดิมพันของคุณ
เห็นไหมครับเนี่ยเล่นมาประมาณ5 นาทีครับกำไรมาแล้ว 1,000 นะครับ เล่นมา5นาทีกำไรผมขึ้นมาแล้ว 1,000 นะครับ ไปมังกรต่อนะครับ
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ขอให้คุณโชคดี
ไปมังกรต่อเลยนะครับ9กินแล้วเนี่ยโหเสมอโอ้เสมอได้อีกโอ้โห
เกมจบลงด้วยผลเสมอ
เสมอก็ได้นะครับ
โปรดวางเดิมพันของคุณ
เพราะเราใส่เสมอไปนะครับ เอาวะเอาวะ ไปมังกรเหมือนเดิมนะครับมังกรเหมือนเดิมนะครับ
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ขอให้คุณโชคดี
ไปมังกรเหมือนเดิมนะครับ สวย โอ้โหกินอีกแล้วสวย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 
มังกรชนะด้วยแจ็คสูงกว่า 10 โปรดวางเดิมพันของคุณ
มังกรกินอีกแล้วครับสวยสวยสวย อ่ะขอมังกรอีกทีครับมังกรอีกทีทุกคนมังกรอีกที บวกมา1,000 บาทแล้วนะครับ
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ขอให้คุณโชคดี
เนี่ยมันเล่นง่ายทุกคนนะอยากให้ลองเล่นดูนะครับ มันไม่ต้องมาลุ้นใบ2ด้วยนะครับคือถ้าเราเนี่ยเราเปิดมาใหญ่โอ้โหเรียบร้อย
เสือชนะด้วยควีนสูงกว่า 1 โปรดวางเดิมพันของคุณ
ถ้าเราเปิดมาใหญ่คือเราก็คือสบายใจได้เลยนะครับจริงๆนะครับ เปิดมาใหญ่คือสบายใจได้เลยนะครับ ถ้าเปิดมาเนี่ยแจ็คแหม่มคิงนะพวกนี้คือยิ้มรอแล้วนะครับ
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ขอให้คุณโชคดี
แจ็คแหม่มคิงก็คือยิ้มรอแล้วนะครับถ้าเปิดมาแต้มต่ำๆก็เหงาหน่อยนะครับ เนี่ย5ก็ต่ำอุ้ยเสมอ
เกมจบลงด้วยผลเสมอ
เสมอเสมอเสมอ
โปรดวางเดิมพันของคุณ
เดี๋ยวผมเล่นในบวก1,000ผมพอแล้วจริงๆ1,000ก็พอแล้วทุกคนนะครับจริงๆนะครับเล่นพวกนี้นะครับ ขึ้นชื่อว่าเดิมพันนะครับเราเอาตังค์ไว้ดีกว่านะจริงๆนะครับ บางคนคิดว่าโหยได้ 300น้อยจังวะ
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ขอให้คุณโชคดี
ได้ 200 น้อยจังวะจริงๆมันไม่น้อยนะครับบางคนเขาเสียนะครับ เราต้องคิดว่าเราไม่ได้เสียนะครับนี่ไงสวยครับโอ้โหสวยนะครับ
มังกรชนะด้วยคิงสูงกว่าแจ็คโปรดวางเดิมพันของคุณ
เราต้องคิดว่าเรา ไม่ได้เสียนะครับเรามาเล่นหาเงินนะครับใช่นะครับ อ่ะมาสุดท้ายทุกคนนะครับ กำไร1,000พอแล้วผม
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ขอให้คุณโชคดี
กำไร1,000 พอแล้ว ขอต่ำๆ3โอ้โหยากตาเห็นโอ้โหสวย
เสือชนะด้วยคิงสูงกว่า 4 โปรดวางเดิมพันของคุณ
สวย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  เอา ขอต่อเลยกันครับเนี่ยปะมาเล่นง่ายปะผมบอกแล้วนะครับ มาเล่นง่ายนะมาเล่นง่ายเพราะว่าเล่นง่ายกว่าบาคาร่าเยอะเลยนะ ง่ายกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ
หมดเวลาวางเดิมพันในรอบนี้ขอให้คุณโชคดี
โอ้โห
เสือชนะด้วย 10 สูงกว่า 1 โปรดวางเดิมพันของคุณ
พอดีคำครับ พอดีคำ พอดีคำนะครับ พอดีคำครับพอดีครับ1,000พอดีเลิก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  อยู่ค่ายพาราเมติกนะที่บอกไปนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับอยากเล่นเนี่ยผมปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับเข้าไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับเล่นบวกไม่บวกคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ สนุกนะนี่พาราเมติกดูดิเนี่ยค่ายเกมเขาเยอะดีนะครับ โอเคโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันยังไงฝาก Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ช่องมิสเตอร์เดิมพันลาไปก่อนนะครับ ครบเครื่องเรื่องเดิมพันนะครับนึกถึงเรื่องเดิมพันนึกถึงเรานะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม